ตอนนี้มามีประเด็นว่ามูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ผมไม่ได้เป็นประธานผมไม่ได้มาเป็นกรรมการ ผมถามว่าแล้วมันผิดกฎหมายตรงไหนถ้าการทำความดีมันยากขนาดนี้ต่อไปใครจะกล้าทำความดีครับ วันๆไม่ต้องทำงานแล้วครับเอาแต่นั่งตอบคำถามนะเดี๋ยวก็เรื่องสนิทกับคนนั้นคนนี้นะเดี๋ยวก็มาเรื่องมูลนิธิอีกตอนนี้มามีประเด็นว่ามูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ผมไม่ได้เป็นประธานผมไม่ได้มาเป็นกรรมการ ผมถามว่าแล้วมันผิดกฎหมายตรงไหนผมเป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิ ชื่อก็ชื่อผม แล้วถ้าวันใดวันหนึ่งผมตุยไปไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้วมีคนอื่นมาขับเคลื่อนมูลนิธิแปลว่ามันไม่โปร่งใสเหรอ ผมตั้งใจทำมูลนิธินี้ขึ้นมาเพื่อชื่อผมเนี่ยมันสามารถช่วยคนได้หากวันใดวันหนึ่งที่ผมไม่อยู่แล้วมันก็จะต้องช่วยเหลือคนได้ต่อไปแล้วการบริหารแบบนี้ไม่ได้มีแค่มูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้มูลนิธิใหญ่ๆระดับประเทศมูลนิธิของผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองก็เอาผู้บริหารมาบริหารองค์กรองค์กรต้องใช้ระบบบริหารผมลงพื้นที่ทำงานอย่างหนักแล้วต้องมาทำงานเอกสารด้วยเหรอแล้วการมีผู้บริหารคนอื่นๆมาบริหารมูลนิธิมันก็จะโปร่งใสแล้วในระหว่างที่ผมไม่อยู่เขาก็สามารถขับเคลื่อนทำงานได้ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้นะทีมของมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ก็กำลังไปช่วยเด็กที่ปทุมธานีทั้งๆที่ตัวผมเนี่ยอยู่ที่สุรินทร์แล้ววันนี้นะผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับผมนักหนาการที่ผมออกมาช่วยทหารออกมาช่วยคนมันถึงดูแบบยากเย็นนักเนี่ยผมจะเข้าไปดูถนนสุดท้ายผมไม่ได้ไปดูก็ต้องวนออกมาถ้าการทำความดีมันยากขนาดนี้ต่อไปใครจะกล้าทำความดีครับ ฝากทุกคนช่วยกันส่งต่อไปด้วยครับ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ